สวัสดีค่ะ วันนี้พามาช็อปนะคะ Trader Joe's เนาะ แล้วก็เป็น shopping center เล็กๆนะคะ ว่าเขามีร้านอะไรบ้างนะ อยู่ตรงนี้นะคะ ที่ป้ายนี้นะคะ นี่ค่ะฉันชอบดอกไม้นี่มากเลยอ๋อแล้วก็ปลูกทั่วเลยนะ ปลูกทุก building เลย ทุกตึกเลยนะเขาปลูกนะ พาชมเล็กๆนะคะ มีชาบูด้วยนะตรงนี้นะ มีพิซซ่า มีร้านชาบู มีร้านพิซซ่า มีเป็นร้านคาเฟ่ coffee อยู่มุมโน้นนะ ที่นี่จะเป็นเกี่ยวกับไฮโซ ไฮโซทั้งหมดนะคะ ราคาจะแพงนะ ร้านนี้เขาตกแต่งก็น่านั่ง แต่ว่า ราคาก็จะสูงอยู่นะคะ เนี่ยค่ะดอกไม้เขาจะปลูก ตลอดเลยนะคะ เขาจะเกาะขึ้นผนังสวยมากนะ นี่ ด้านหน้าด้านหลัง มีที่จอดรถกว้างขวางนะทั้งข้างหน้าข้างหลังนะเพื่อน ก็จะมีมุมเล็กๆให้นั่งนะคะ มีร้านเสริมสวย มีร้านซักรีดนะ มีร้านออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายร้านใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารจีนค่ะ Great Walk นะ ร้านนั้นคือร้านอาหารจีนนะ ก็อยู่มานานนะร้านนี้ ราคาก็พอสมควรค่ะ สวยไหมคะ นี่คือร้านซักรีดนะคะ เห็นไหมคะดอกไม้นะ มีทุกจุดเลยนะคะ สวยมาก หอมหอมค่ะ หอมมากเลยค่ะ ชอบเลย อยากจะปลูกนะ ถ้ามีบ้านเนี่ยเขาติดตะข่ายนะคะ เขาจะไต่ขึ้นไปนะเพื่อน เนี่ยค่ะจะไต่ขึ้นไปนะ สวยมาก สำคัญก็คือหอมนะ หอมมากนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ตรงนี้เป็นปลูกสีเหลืองนะ ด้านโน้นนะ สองด้านนะ คือทุกจุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวย จุดนี้จะมีแบงก์สองแบงก์นะ แบงก์อเมริกา แล้วก็แบงก์เชสนะเพื่อน มีร้านโดนัทด้วยนะ มีร้านขายจิวเวลรี่ พวกเพชรพวกอะไรนะ โอเคนะคะ วันนี้ก็พามาชมเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บายค่ะ Love love.